ใครจะเชื่อว่าปัญหาเล็กๆ อย่างการเบิกกุญแจ เป็นปัญหาสำคัญที่นายหน้าแทบทุกคนจะเจออยู่เป็นประจำ รวมทั้งตัวผมด้วย ก็อะไรบ้างล่ะที่ผมต้องเจอ นิติหากุญแจไม่เจอ ใครเอาไปก็ไม่รู้ เจ้าของไม่ได้เอาฝากเอาไว้ โอ้ยสารพัดปัญหากุญแจจริง ๆ แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าคุณสามารถเข้ามาเบิกกุญแจได้ง่าย ๆ ในร้านคาเฟ่แบบนี้ ด้วย KeyMinder ระบบฝากและเบิกกุญแจที่จัดการให้คุณได้หมด ที่สำคัญใช้งานง่ายมากๆ และตรวจสอบได้ตลอดเวลา อเมริกาโน่แก้วหนึ่งครับ ที่ผมต้องทำก็แค่ลงเวลานัดเพื่อเบิกกุญแจ แค่แสดง QR code แล้วก็รอรับกุญแจ อะไรมันจะง่ายขนาดนี้
กุญแจที่เบิกได้แล้วค่ะ
มันดีมากไวเวอร์ เพียงแค่ไม่กี่นาทีก็ได้กุญแจแล้ว อะไรจะสะดวกสบายขนาดนี้ ชีวิตดีเพราะได้ KeyMinder